ช่างโอมอยู่ไหนเข้ามาด่วนเลยโดนสี่วาวแดก คันตอนนี้ยังปกติอยู่ ปกติทุกคันครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมกันเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMAX MZING อันนี้จอดพัก จอดพักกินข้าวก่อนเหนื่อยเหนื่อยเนี่ย เหนื่อยเหนื่อย ดูฝั่งนี้ครับแพนด้าครับเห็นไหมครับกล่องตัดหรือเปล่าครับ
เฮ้ยรุ่นนี้แล้วกล่องไม่ตัด
กล่องไม่มีตัดเลยเหรอ สุดยอดเลยอ่ะ
รถกี่คันก็ห้ามกล่องตัด
ไอ้เราไอ้เว็บคันดำมันเป็นยังไงนะทำไมไม่เห็นเลย
ลำอยู่
ลำอยู่ไหนอ่ะ
เพราะตอนเล่นกันก็ไม่ยอมเล่น
แล้วพอไม่ได้อะไรอย่างเล่น
หายเรียบขาวหาย
อ้าวอยู่หัวฝูง ไม่ได้หรอก
กูมาดันเว
เราจะไปตรงไหน
เออไม่ยอมดันตามอ่ะ
เราจะไปที่ไหนต่อไปเนี่ย
ดันตามเนี่ยโอ้จูนอย่างนี้
ตอนนี้กี่โมงแล้วก่อน
ไม่จูนดีกว่า
กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
สิบโมง
อืม
นาฬิกาไม่ก่อน
อ่า
ครับผม
ครับ
สิบโมงสี่
เดี๋ยวพาไปชมรถนะครับ โอเคครับมันตอนนี้เนี่ยเห็นไหมจอดพักแต่ละคันตอนนี้ยังปกติอยู่ ปกติทุกคันครับ อืม เป็นประมาณนี้ครับชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเนี่ยมีคันนี้ให้ดูนะ สวนสวน เนี่ยแวะพักกินข้าวก่อน ก่อนจะออกเดินทางต่อ ดีนะยังไม่มีปัญหาสักคันเลยตอนนี้
ยังบอก
มีอยู่ บักดวงปัญหาท่านตั้งแต่ท่านมา <laughs> ปัญหายังยังไม่มาเลยมาตั้งแต่ตอนแรกที่โด่งไงล้อรุ่งเลย
ยุ่งแล้วอ่ะ
<laughs> รุ่งที่บ้านตัวเองด้วยประเด็นนะ
ดูหน้ารามด้วยเท่
<laughs> บ้านตัวเองอ่ะ
หลุมคนเยอะนะ
ไม่น่ามาฝั่งนั้น
ที่เช็คแดงเป็นไงบ้าง หมอบเท่าไหร่ได้หมอบไหม ได้หมอบเลย ร้อยแปด
ตามไม่ทัน
ใช่ป่ะ
ทิ้งเลยอ่ะ
เห็นอยู่หลังตลอดเลยนะ เห็นนิ่งๆอยู่หลังตลอดเลย
ถ้าจะกินอีแปดห้าอยู่ข้างหลัง
ดมไงรอดม
นมพลังองุ่นอยู่ข้างหลังเพียบเลยอ่ะ
สุดท้ายก็สี่วาวแดก <laughs> สี่วาวเก็บเรียบเลย
สิบเปล่านอน
สี่วาวนอนแล้วตอนนี้
นอนยาว
เห็นสักพักหนึ่งนี่ขึ้นเลย
เสียงโคตรโหดอ่ะ
นั่นเรื่องอยู่ก็สร้างบ่อยว่าสร้างบ่อยแต่เฮ็ดได้หรอแล่นบ่นี่
สี่วาวเลยสี่วาว ช่างโอมอยู่ไหนเข้ามาด่วนเลยโดนสี่วาวแดก เดินหอบมาเลยเป็นลูกเลยไอ้เหี้ยปะเกียนติ๊กเลยนะ
ได้ได้
ฮะ
ได้ได้ยินเสียงอยู่คันเดียวอ่ะ
เออแค่นั้นเองอยู่ไกลยังไม่ได้ยินเลย อันนี้แม่งเดินหอบแม่งออกตัวแม่ง
เดี๋ยวกูจะเอาเอาดีมขึ้นมาทำดีกว่านะ
<laughs> เออ